อ่ะตึ๊ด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 มีกัดชงกัดเชิงอ่ะพวกนี้ โอ้เชิงหนาว่ะเชิงหนาเอ้าแล้วเราเวล2ก่อนไง อ้าวแล้วมันไม่หนีไงเอาเชิงหนาเลยอ้าวแล้วมันเวลไม่2เชียบร้อยเพื่อนแบบแพ้ซิมไปไงโอ้โหเพื่อนเข้า มาตานี้ขอ เข้าร่วมแบบเพื่อนขอ enjoy ด้วย มาดิเพื่อนใส่เลยลูกมาดิแอนดอแอนดอสวย จัดดาวมาดิ มาดิมาดิ โอ้เทล อ้าวและอ้อยเก็บเรียวมากว่ะ มาเรียบร้อยเอาเทลมาดิอุ้ย ตายมั้ยน่ะ ไม่ตาย เอาอารามโอ้โหอารามพิษชิบหายนะ โอเคกูต้องเข้าใช่ไหมเนี่ยโอ้โหซาตาก็เข้า โอเคใส่เลยจังไหมอุ้ยวันพันไปเลยมึงมาดิเอลเนาะโอ้โหไม่ตายว่ะ อุ้ยโอ้โหเอลสูกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะทุกคนนะสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม ROV เล่นๆกับสกัดนะซึ่งเรากดประมาณดูโอมาแล้วกันนะ มากับเอลซูกับ ROE นะ ซึ่งฝั่งเราก็มีอารัมกับ ซาต้ามาด้วยกันนะก็ไม่รู้เขาเป็นเพื่อนกันนะเปล่า ซึ่งเกมนี้ก็มันก็เป็นเกมปกติก็แล้วกันนะ <laughs> เกมปกติปกติเขาพาเพื่อนลงแรงนี่แหละนะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็ไปดูในเกมกันดีกว่าเลย มาเราได้ชนเลนกับเลียวมานะ ซึ่ง โอ้เดี๋ยวนะโอ้โหมันกล้ามากเลยเลียวมา มาดิเอาแล้วมันอัพ2นำกูถามจริง มาดิฮะอัพ2นำเหรือเลียวมาอัพ2นำมาฮะไม่เพิ่งเห็นนะเนี่ยคือแบบเลียวมาอัพส่วนใหญ่มาเห็นแต่อัพท่า1นำนะทุกคนนะ เดี๋ยวนะโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหมึงก็ใกล้เกินแต่กูทุบไม่โดนไงประเด็น อ่ะตึ๊ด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 มีกัดชงกัดเชิงอ่ะพวกนี้ โอ้เชิงหนาว่ะเชิงหนาเอ้าแล้วเราเวล2ก่อนไง อ้าวแล้วมันไม่หนีไงเอาเชิงหนาเลยอ้าวแล้วมันเวลไม่2เชียบร้อย โอ้การชงการเชิญนี่เนี่ย โอเคเราก็มาเอามังกรเล็กต่อนะ ก็ตอนนี้ก็เลียวมาเขาอาจจะไม่เป็นก็ได้มั้งแต่โลกเขาก็สูงอยู่นะ โอเค เตอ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 ก็มีอะไรผมนะรอคลิปกลางชนเท่านั้นแหละนะ <laughs> คนว่างๆนะตอนนี้ โอเคลิเลียมาแล้วแต่ช่างมันนะปล่อยมันไป ก็ตอดสักหน่อยอุ้ยโดนลิเลียบ้างว่ะ เจ็บนะนะไม่แค่ ตอดลิเลียไปโอ้เอลันดอร์ว่ะเอาไงซาต้าลูก ใส่มาพ่อหนุ่มเท็ดดีมาดิพ่อหนุ่มเท็ดดีเอาซาต้ากูอ้อมชิบหายได้ไง โอ้ไม่นะชิบหายนะกู เชี่ยโอ้โหไม่น่าเข้าเลยกู โอ้โหตาเมื่อกี้อ่ะนึกว่าแบบใครจะไปรู้ว่าซาต้าเขาจะเดินอ้อมมาทุกคนไม่แห้วเลยกู ถ้าเมื่อกี้ซาต้าช่วยอาจจะได้ฆ่าเอลันดอร์ก็ได้นะเมื่อกี้ โอ้โหเฮ้ยเหลียวมาอะไรฮะเหลียวมา เฮ้ยอ๋อเอลันดอร์นี่เองขอดิเพื่อนอุ้ยโอ้โหมันกดทันทัน ชิบหายแล้วชิบหายโอ้โห ตายแล้วกูบอลกิกิมาชิบชิบอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเค โอ้โหเฮียไอ้บอลกิกิก็น่ากลัวชิบหายเลย โอเคเดี๋ยวรอเลือดก่อนนะทุกคนนะรอเลือดแบบแย่งของเมดก่อน <laughs> แย่งฮิวกลางเมดก่อนโอเค เอาไงฮะเอลโซเพื่อน มาได้เวลาแล้วได้เวลาเกียนเทลแป๊บหนึ่ง เทลโอ้โหเทลชักจะมากเกินไปแล้วนะเองแกไม่รอดแน่เทล ขอสักหน่อยบ้าเข้าไปอุ้ยไม่ตายเอลโซเอลโซของงามๆเพื่อน เอาเอลซูไม่ได้ฆ่าเนี่ยกูฆ่าเองปะเนี่ย โหนึกว่าเอลซูยิงโดน แหมวัฏจักรเดิมเดิมมาเนี่ยกู <laughs> ฟาร์มคลิปกามแล้วก็ไปบนนี่แหละต้นเกมของ offlane ก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วกันนะ โอเคแล้วก็ฟาร์มเสร็จแล้วก็ปล่อยเท่านั้นแหละ ไอ้เดี๋ยวโอเคโอ้โหจ้าเอกคนงามคนดี ขอสักนิดป่ะขอสักนิดโอเคต่อเฉยๆฮะต่อเอ้ยโอ้โหอ้อยเอาไงครับอ้อย มันหมดแล้วนะเพื่อน ไม่ตายว่ะแต่ชิบหายแล้วพ่อหนุ่มเท็ดดี เอาไหมล่ะพ่อหนุ่ม ไม่ว่ะไม่ อ้อยโอเคอ้อยน่าจะเอานะตอนนี้เพื่อนเราแบบ ใส่เลยอ่ะใส่เลยอ่ะ โอ้โหเหลียวมา <laughs> ถ้ามีแค่เอลดอนจะไหวเหรอแต่มีเหลียวมาไง แต่ป้อมล่างเราโดนว่ะทุกคน วัฏจักรเดิมๆแล้วไปหาเคลียร์กลางต่อโอ้ย <laughs> ก็ทำไงได้นะโอ้เดี๋ยวเหมือนจะมีไฟเหมือนจะมีไฟเอามาดิ เอาโอ้โหเอลดอร์เสียแข่งสวยครับเพื่อนดินสวยเพื่อน สวยแล้วตอนนี้กูต้องไปแล้วนะตอนนี้ป้อมกูจะแตกเนี่ยโอเคเลี้ยวมาไม่ดัน เมื่อกี้ก็เข้าไปทุบให้เพื่อนนะแบบจ้อแจ๊จ้อแจ๊เพื่อนเล็กน้อยโอ้เลี้ยวมาขึ้นไปวะ ใส่กับอาอีว่าไงครับอาอีคง ไหวป่ะโอเคอาอีน่าจะไหวนะแถมเลี้ยวมาเลือดน้อยเทลก็เลือดน้อยอยู่ตรงกลาง โอเคเสร็จกูป้อมกลาง
Ultimate.
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปดันป้อมบนป่า <laughs> นี่สินะ เกมดีนี่นะ ไม่ใช่เกมดีดิทีมดีเอาเดี๋ยว เอ้ยผิดถิ่นไปแล้วโอเมก้าโอ้ชิบหายแล้วชิบหาย โอ้ต้องไปแล้วตอนนี้โอ้โอเคโอเคเดี๋ยวเรารอเคลียร์คลิปกันแล้วกันนะ เดี๋ยวรอสลับก่อนนะแต่ตอนนี้ขอเคลียร์คลิปสักหน่อยเอามาดิเรียมาโอ้โหดูเลื่อนเลย อะไรฮะโอเมก้า ไอเนี่ย โหมันใส่กันยับเลยว่ะไงซาต้าเอ้ยซาต้าบินว่ะ ซาต้าบินเราต้องไปช่วยต้องไปช่วย ไม่ได้ช่วยอะไรเลยกู โอเคกลับ back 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 เสียเที่ยวจริงๆกู แหมเงาๆอย่างนี้ก็ไปหาเวทมาดีกว่ากันแล้วกันนะ ดูเหมือนเอลดอร์ก็น่าจะขึ้นไปบนนะทุกคนนะใช่ปะเดี๋ยวมาก็ไม่อยู่ โอเคป้อมสองเสร็จกู มา เวลาถอนป้อมต่อนะทุกคนนะ ถึงแม้พี่จะไม่ใช่โอเมนแต่ก็ถอนป้อมเร็วก็แล้วกันนะครับ <laughs> รอเลยเหรอ เรียบร้อยเสร็จจัน ไง โอเค ไอ้ป้อมในได้ปะเนี่ยน่าจะไม่ได้หรอกมั้งเพราะว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะมาอยู่แล้วอ่ะ ใครสักคนอ่ะโดดิโอเคลิเลียมานี่เป็น mage ก็น่าจะเคลียร์ creep ไวอยู่นะ โอ้โห มันไม่อยู่ว่ะ เรียบร้อยฮะป้อมกลางเสร็จผม เอาไหมล่ะลิเลีย <laughs> เล่นไหมล่ะเล่นไหมล่ะโอ้โห ทีนี้มีเชิงเหรอเชิงเหรอเล่นเชิงเหรอเรา โอ้ เหมือนฝั่งตรงข้ามเอา dark เลยเพื่อน โอเคมันมาแล้ว ไม่เป็นไรนั้นดันคลิปต่อนะเป็นแบบหัวหน้าคลิปตอนเนี้ย <laughs> หัวหน้าคลิปโอเคอ๋อว่าฟ้าเกิดก็เสร็จเรากันแล้วกันนะ ทุกสิ่งทุกบาทก็เป็นกำไรของเรากันแล้วกันนะ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเอเลนอร์ไม่เอาคนเดียวเลยว่ะ โอ้เมื่อกี้น่าจะลองไปเช็ค dark ดูนะ อะไรฮะโอ้ยเลียอะไรเดี๋ยวนี้ เดินสเปะสปะ โอเค โอ้โหเยอะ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 ใจเย็นเพื่อน เอาไงเพื่อนไงอารามโอ้โหอารามใจเย็นนะอย่าบอกนะโอ้โหมันจับชิบหายแล้วมันจับ แล้วฝั่งตรงข้ามมา โอเคเดี๋ยวดันดันดันโอ้โหไม่นะโอ้ยซับกู โอ้โหมันฟิกว่ะเอาคุณดันเต็มที่อ่ะแค่เนี้ย ไปแล้วจ้ากูไม่อยู่แล้วโอ้โหลิเลียมา กำลังไปเพื่อนกำลังไปเอาไงเพื่อน ตอนนี้คือแบบนะเพื่อนไม่ใช่สิฝั่งตรงข้าม โอเคโอ้โหมันได้มังกรว่ะ แต่เดี๋ยวนะโอ้ยฝั่งตรงข้ามเยอะว่ะเดี๋ยวคิดก่อน โอเคตมตมเตอเรอดมตมเตอเรอดมตมเตอเรอดมตมเตอเรอ โอเคสวยขอป้อมนี้ก็แล้วกันป้อมกลางเสร็จกูไอ้ป้อมบนเสร็จกูเรียบร้อย โอ้เดี๋ยวกูรอดไปแล้วโอเคไอ้กูสวนกันแล้วกันจังหวะนี้โอ้โหมันฟิกเลยว่ะ เชี่ยไม่น่าเชื่อเนี่ยเทลมันฟิกทุกคน โอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะซื้อฟิกเทลได้เมื่อกี้ โอเคตามเมื่อกี้ก็นะก็ตัดสินใจก็ดีที่ดีก็แล้วกันเมื่อกี้ โอ้โหเดี๋ยวโอ้โหมันเข้าลึกเลยพวกนี้ ชิบหายแล้วโอ้โห อะไรไม่งั้นเข้าลึกเกินนะ <laughs> กูหันใจใส่ไง คือแบบ หลามเพื่อนไปเถอะเพื่อนถอยกันเลยประมาณนี้ โอ้ไม่กล้า มึงไล่กูเลยใช่ไหม ขอเวลาสวนสักนิดว่ะขอหมาแก่ แก่เสร็จกูหมาแก่ โอเคไล่อาแก่ไปแล้ว แหมเลยเหมือนฝั่งตรงข้ามมันจะเอา dark จะโอ้โห ไม่ทันขาดคำเลยโอเค โอเคเอาหมาแก่มากันว่ะ กันได้เปล่าโอ้โห น่าจะกันได้ละ dark มาขนาดนี้ โอ้โห ไม่น่าเลยกูแบบ น่าจะแบบไปช่วยเพื่อนนะไม่น่ารีบไปดันเลย เนี่ยแหละสายดันเลนโอ้เดี๋ยวโอ้โหมันเห็นว่ะ เนี่ยก็มันก็อาจจะเป็นข้อเสียของสายดันเลนสักหน่อยนะคือ เมื่อแบบเพื่อนแบบแพ้ซิมไว้ไงโอ้โหเพื่อนเข้า มาตานี่ขอ เข้าร่วมแบบเพื่อนขอ enjoy ด้วย มาดิเพื่อนใส่เลยลูกมาดิเอลันดอร์เอลันดอร์สวย จัดดาวมาดิ มาดิมาดิ เป็นไงบอกแล้วอย่าให้พี่เข้าสนามรบไม่งั้นพวกเองจะเสียใจ ไออารัมกดจอมกดจอมดีละโอ้โห ไม่ยังปากดีอารัม <laughs> แต่มันไม่ใช่เพื่อนกูด้วยนะทุกคนนะ ด่าได้เลยนะอารัมเนี่ยอารัมนิสัยไม่ดี อะไรนะไหวก็มาครับ โอเมก้า โอเคด่ากันเลยแล้วสู้นะผมไม่แก้ต่างนะ <laughs> เพราะเขาไม่ใช่เพื่อนผม <laughs> แม่กูเลวจริงๆ โอเคเคลียร์ดาก่อน เฮ้ยเพื่อนเอาไปไหนเพื่อนเอาอารัม <laughs> อารัมไม่ลึกแล้วทุกคนนะโอ้อะไรเนี่ย ชนคนอื่นไปเรียกอะไรเนี่ย นิสัยไม่ดีโอ้เทล เอาและอ้อยเก็บเรียวมากว่ะ เอาเรียบร้อยเอาเทลมาดิอุ้ยตายมั้ยนะ ไม่ตาย เอาอารัมโอ้โหอารัมฟิกชิบหายแล้ว โอเคกูต้องเข้าใช่ไหมเนี่ยโอ้โหซาตาก็เข้า โอเคใส่เลยจังไหมอุ้ยวันพันไปเลยมึงมาดิเอลเนาะโอ้โหไม่ตายว่ะ อุ้ยโอ้โหเอลสู สุดยอดจริงๆชิบหายแล้วกูตายไหมเนี่ย หรือไม่ตายไม่ตายละโอ้โหตายไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เกิด ได้หรอกโอเคสวยสวยสวยโอเครีบออกก่อนเอาโอเมก้า เอามาดิโอเมก้ากูเยอะนะเอาอ้อยเก็บสวย ไม่สวยครับสวย โอ้ย เกือบตาย โอเคเกมนี้ก็ victory ไปแล้วนะ easy นุบ <laughs> easy นุบนุบ easy เร็วจริง สวยฮะโอเค12ดาวอันดับหนึ่งเฉยเลยว่ะ แม่ที่แรกนึกว่าจะเป็น โอเคโอเคอันดับหนึ่งก็หลักแล้ว <laughs> กำลังคิดว่าใครควรอันดับหนึ่งผมว่าอันดับหนึ่งก็แล้วกัน <laughs> โม้สักหน่อยก็แล้วกัน โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปกันแล้วกันนะอูโอเมก้าเม็ดฟ้าว่ะยิดเคไม่น่าเชื่อเนี่ย ก็ว่าอยู่มาเล่นตึงๆ